วันนี้เราจะมา unbox กลองชุดกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือกลองชุด MAPEX Armory Series นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้สีอะไรแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ไป ลุย ลุยเฮียลุยนี่ลุย ลุยเร็ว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 มาเด้เร็ว เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MAPEX Armory Series นี่ชุดนี้ชุดใหญ่อลังการเลยนะครับผมแล้วที่สีที่ได้มาเนี่ยจะบอกว่าเป็นสีที่โคตรสวยเลยนะเห็นไหมนะครับผมชื่อสีมันคือสี Black Onyx Birch Birch นี่นะครับมีตัว T ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเอ่อจะบอกว่าตัวเนี้ย body เขาเนี่ยเป็น hybrid shelf นะครับจะเป็นไม้เมเปิลและไม้ birch นะครับผมอ่านี่นะครับเออนะครับแล้วก็
สามชั้นด้วย เปิดเมเปิลเบิร์ด
แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาดูว่าในชุดเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับนี่สวยๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วรอชมคลิปหน้าด้วย